หรือบ้านยางโป่งสะเดา สถานที่ค้นพบประติมากรรม Golden Boy จะเป็นที่ตั้งของเมืองลึกลับแห่งอีสานใต้ที่มีชื่อว่ากษิตินทราคาม เมืองนี้อยู่ที่ไหน มีจริงหรือไม่ วันนี้ Silpawattanatham ออนไลน์จะมาเล่าให้ฟังครับ จากการวิเคราะห์กันว่าตัวตนของประติมากรรม Golden Boy คือพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 กษัตริย์แห่งราชวงศ์มหิธรปุระ ผู้ปกครองอาณาจักรเมืองพระนคร ซึ่งจารึกปราสาทพนมรุ้งระบุว่าพระเจ้าหิรัญยวรมัน บิดาของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 มีถิ่นฐานอยู่ที่กษิตินทราคาม บ้านเมืองโบราณที่ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนกันแน่ นักวิชาการพยายามสืบหากันมานานแล้วครับว่ากษิตินทราคามอยู่ที่ไหน อาจจะอยู่ที่พิมาย พนมรุ้ง หรือพระวิหาร แต่จนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปครับ ดร.ธนงศักดิ์ หาญวงศ์ นักวิชาการอิสระด้านโบราณคดี ผู้ลงพื้นที่สำรวจจุดค้นพบ Golden Boy ที่ปราสาทบ้านยาง เสนอว่าถ้า Golden Boy คือรูปของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ก็เป็นไปได้สูงทีเดียวว่ากษิตินทราคาม เมืองลึกลับในจารึกพนมรุ้ง อยู่ที่ปราสาทบ้านยาง ณ บ้านยางโป่งสะเดา อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับ การที่เราพบ Golden Boy ที่ปราสาทบ้านยาง แปลว่าที่นี่ต้องมีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าประติมากรรมที่มีความงดงามแบบนี้ไม่ใช่จะพบได้ทั่วๆไป แถมวิธีการสร้างและรูปแบบทางศิลปะ ก็ถือว่ามีความโดดเด่นและพิเศษมากทีเดียวครับ สอดคล้องกับข้อเสนอของอาจารย์สิริพจน์เหล่ามานะเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี ที่เชื่อว่า Golden Boy น่าจะเป็นรูปเคารพผีบรรพชน หรือรูปพระเชษฐบิดรของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 การที่ Golden Boy ถูกนำมาประดิษฐานอยู่ที่ปราสาทบ้านยาง เพราะที่นี่คือกษิตินทราคามครับ อาจารย์สิริพจน์อธิบายด้วยนะครับว่าคำว่าคามหรือคามะ แปลว่าหมู่บ้าน ส่วนคำว่าปุระ แปลว่าเมือง สะท้อนการเติบโตและขยายตัวของราชวงศ์มหิธรปุระ ที่เริ่มจากหมู่บ้าน แล้วขยายสู่ชุมชนเมือง สันนิษฐานว่ากษิตินทราคามอาจเป็นถิ่นฐานดั้งเดิมของราชวงศ์มหิธรปุระ จากนั้นราชวงศ์ก็ขยายอำนาจ และได้สร้างฐานอำนาจใหม่ที่เมืองมหิธรปุระนั่นเองครับ ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมต้องนำประติมากรรมชิ้นนี้มาตั้งไว้ที่ปราสาทบ้านยาง โดยถ้าหากเรายึดว่าปราสาทบ้านยางคือกษิตินทราคาม การที่นำรูปเคารพผีบรรพชนของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 มาตั้งไว้ที่ถิ่นฐานดั้งเดิมของราชวงศ์ก็ดูจะเป็นเหตุเป็นผลกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ เชื่อไหมว่าบ้านยางโป่งสะเดา จังหวัดบุรีรัมย์ คือกษิตินทราคาม เมืองโบราณอันลึกลับแห่งอีสานใต้ บ้านเกิดแห่งราชวงศ์มหิธรปุระ แห่งอาณาจักรเมืองพระนคร คอมเมนต์กันเข้ามาครับ